สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเซลล์น้องน้ำหวานนะคะ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ K&N AUTO CAR นะคะ วันนี้เราจะมีรถมานำเสนอนะคะ คันที่ผ่อนสบายแล้วก็ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ วันนี้เซลล์น้ำหวานขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ HONDA CITY นะคะ ปี 2013 คันนี้บอกเลยนะคะ ว่าผ่อนสบายมากเริ่มต้นเพียงแค่ 3,400 บาทเท่านั้นเอง แถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ HONDA CITY คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.5S นะคะ แล้วก็นะคะ CNG ด้วยนะคะ สเปคเดิมโรงงานของเราจะมีชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายใน ภายในคันนี้โอ้โหสวยน่าใช้สะอาดเลยนะคะ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ น่าใช้งานมากๆเลยค่ะนะคะ คันนี้ประวัติครบนะคะ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ สมุดคู่มือ book service ของเรามีให้ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ น้ำมันก็รองรับตั้งแต่ E10 E20 ขึ้นไปนะคะ อันนี้เรามีชุดแต่งให้แล้วฟิล์มเราก็ติดให้ใหม่นะคะ รายการของเหลวเราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ราคาประหยัดมากเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ สุดจะคุ้มและก็ยังผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,400 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่เต็นท์รถ K&N AUTO CAR ที่สาขาร่มเกล้านะคะ บ๊ายบายค่ะ